เชื่อเลยว่าพ่อแม่ทุกคนต้องการให้ลูกของเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางในชีวิตของพวกเขา เด็กที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเขาเจอเรื่องเศร้าแล้วไม่ร้องไห้ หรือจะต้องเป็นเด็กที่กดความรู้สึกของตัวเองเพื่อแสดงความเข้มแข็งแต่อย่างไร แต่เป็นเด็กที่เมื่อเจอปัญหาและอุปสรรค พวกเขาสามารถอยู่กับความรู้สึกผิดหวังและล้มเหลว วันนี้จะมาแนะนำบทความดีที่จะช่วยเลี้ยงดูให้พวกเขาเติบโตเป็นเด็กที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมาฝากกันการสนับสนุนความคิดว่าเราเป็นเหยื่อในชีวิตของมนุษย์ทุกคน หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอเรื่องราวที่ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ ทุกคนสามารถเจอเรื่องราวนี้ตั้งแต่เป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการสอบตก การอกหักหรือแม้แต่เด็กเล็กเด็กเล็กที่ล้มลงเมื่อพวกเขากำลังหัดเดิน พ่อกับแม่สามารถฝึกความเข้มแข็งทางจิตใจของลูกๆ ได้โดยการไม่เข้าข้างลูกและโทษสิ่งแวดล้อมภายนอก เปรียบเสมือนพวกเขากำลังเป็นเหยื่อในโลกที่ไม่ยุติธรรมใบนี้ แต่สอนให้พวกเขาเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และหาทางจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสร้างสรรค์ ไม่เอาความรู้สึกผิดมากำหนดการตัดสินใจที่ถูกต้อง การที่เราสอนให้ลูกเป็นคนที่มีจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ควรที่จะมากเกินไป จนลืมความผิดชอบชั่วดี ตัวอย่างเช่น ที่โรงเรียนอาจจะมีเพื่อนที่ไม่ได้ทำการบ้านมา หรือไม่ได้อ่านหนังสือมาเพื่อมาสอบ และขอลอกการบ้านด้วยความรู้สึกผิดของเด็กว่า เพื่อจะโดนครูทำโทษหรือสอบตก เด็กอาจจะยอมทำผิดเพื่อให้เพื่อนลอกการบ้านหรือข้อสอบ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องให้ลูกเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล ลูกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล พ่อแม่หลายคนที่รักลูกให้ความรักความเอาใจใส่ตามใจทุกอย่าง ยิ่งถ้าบ้านนั้นๆ มีเด็กเป็นเพียงคนเดียว บ่อยครั้งเด็กคนนั้นก็มักจะได้ความรักความใส่ใจจากทุกคนรอบตัว เป็นผู้รับโดยลืมที่จะเรียนรู้เป็นผู้ให้ ซึ่งจะมีผลอย่างมากเมื่อพวกเขาโตขึ้นมา เมื่อโลกไม่ได้เหมือนที่บ้านอีกต่อไป การฝึกให้ลูกรู้จักเป็นผู้ให้รู้จักที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีมาก ให้ความกลัวมามีผลต่อการตัดสินใจ พ่อแม่มีหน้าที่ต้องปกป้องลูกจากอันตราย แต่เราควรให้เด็กได้เรียนรู้ที่จะรับมือกับความกลัวต่างๆด้วย สอนลูกถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น สอนลูกให้เข้าใจความรู้สึกกลัวและรับรู้มัน ฝึกให้ลูกได้รู้จักเผชิญหน้ากับความกลัว อย่าให้ความกลัวมามีผลกับการตัดสินใจในชีวิต โดยที่การตัดสินใจนั้นๆ จะนำพาพวกเขาไปยังชีวิตที่พวกเขาไม่ได้ต้องการอย่างแท้จริงให้อำนาจพวกเขาในการตัดสินใจอย่างเหมาะสม การฝึกให้เด็กกล้าที่จะตัดสินใจ โดยการฝึกให้ได้มีโอกาสในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ จะช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ควรให้พวกเขาได้รับรู้ถึงหน้าที่และบทบาทของคนในบ้าน เช่น พ่อแม่ พี่ หรือญาติผู้ใหญ่ ที่เขาควรจะแสดงความนับถือเช่นกัน ไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบ ไม่คาดหวังความสมบูรณ์แบบจากลูก การสอนให้ลูกมีความพยายาม และทำทุกอย่างด้วยความสามารถอย่างดีที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เราสามารถล้มเหลวได้ ผิดพลาดได้ จะช่วยให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับอุปสรรคในชีวิตได้ดีกว่า และมีความสุขกว่า เด็กที่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งเด็กเหล่านี้จะให้คุณค่ากับตัวเองกับมาตรฐานที่คนอื่นกำหนด ให้ตลอดเวลาฝึกให้ลูกมีความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบเป็นอุปนิสัยที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราควรฝึกให้ลูกมีความรับผิดชอบในกิจกรรมหรือหน้าที่ของตัวเองตั้งแต่เล็กๆ เช่น การที่จะต้องทำการบ้านให้เสร็จ การต้องแปรงฟันก่อนเข้านอนหรืออื่นๆ ปกป้องลูกจากความผิดหวัง ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความทุกข์เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเจอ แน่นอนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่อยากเห็นลูกของตัวเองผิดหวังและเจ็บปวด หลายคนพยายามปกป้องลูกของตัวเองจากความรู้สึกนี้ ซึ่งไม่เป็นผลดีในระยะยาวของเด็กคนนั้นๆ วิธีที่เหมาะสมคือฝึกให้ลูกได้เผชิญความผิดหวัง แต่อยู่ข้างๆพวกเขา คอยแนะนำและให้กำลังใจในการจัดการกับความรู้สึก และปัญหาที่เกิดขึ้นรับผิดชอบต่อความรู้สึกของลูกทุกอย่างรับผิดชอบต่อความรู้สึกของลูก พ่อแม่จำนวนมากอยากให้ลูกมีความสุข ก็จะพยายาม
สร้าง